สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในกระปุกครีมบำรุงผิวเนี่ยจะเข้ามาช่วยให้เราดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนี้กันครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดอ้างอิงมาจากข้อมูลของดร Abdulkareem Iblasi เพื่อจะมาหาคำตอบกันว่า ความรู้เรื่องสกินแคร์จะยกระดับการพยาบาลของเราไปอีกขั้นได้ยังไงครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่เรียบง่าย แต่เป็นหัวใจสำคัญของงานเราเลย คนไข้คาดหวังอะไรจากเรา ใครจะไปคิดล่ะครับว่าคำตอบส่วนหนึ่งของคำถามนี้ มันซ่อนอยู่ในวิทยาศาสตร์ของผลิตภัณฑ์ดูแลผิว แล้วมันก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดูแลคนไข้ในทุกๆวันของเราเลยครับ
และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการมองเครื่องสำอางในมุมใหม่ จากนั้นไปทำความรู้จักกับเมืองเล็กๆ ที่อยู่บนผิวของเรา แล้วมาถอดรหัสโรคผิวหนังที่เจอบ่อยๆ ก่อนจะไปเจาะลึกวิทยาศาสตร์เบื้องหลังสกินแคร์ และที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งหมดนี้จะนำไปปรับใช้กับการดูแลคนไข้อย่างไรครับ
มาเริ่มกันที่บทแรกเลยนะครับ มากกว่าเมคอัพ วิทยาศาสตร์ที่แท้จริง เรามานิยามคำว่าเครื่องสำอางกันใหม่ ในมุมมองของการดูแลสุขภาพกันดีกว่าครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย
รู้หรือเปล่าครับว่าคำว่า cosmetic เนี่ยจริง ๆ แล้วรากศัพท์มาจากภาษากรีกโบราณคำว่า cosmetikos ที่แปลว่าทักษะการตกแต่ง แต่ในยุคปัจจุบันความหมายของมันกว้างกว่านั้นมากเลยครับ มันคือทุกอย่างตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว สุขอนามัยไปจนถึงผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพทั้งสิ้นเลยครับ
แล้วถ้าเรามาดูตัวเลขกันจริง ๆ นะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก สกินแคร์เนี่ยครองส่วนแบ่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์แน่นี่มันบอกเราชัดเจนเลยว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้ว โลกไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องความสวยความงามอีกต่อไป แต่กำลังให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีอย่างจริงจังเลยครับ
เอาละครับ ทีนี้เราจะพาทุกท่านไปดูโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่อยู่บนผิวของเรานี่เอง แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นก็คือระบบนิเวศบนผิวของเราครับ เรามาดูกันว่าเหล่าจุลินทรีย์ตัวจิ๋วๆพวกนี้ มีบทบาทสำคัญกับสุขภาพของเรายังไงบ้าง แล้วเจ้า skin microbiome นี่มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเลย ที่มีพลเมืองเป็นจุลินทรีย์นับล้านล้านตัวอาศัยอยู่บนผิวเรา พวกเขาไม่ใช่ตัวร้ายนะครับ แต่เป็นเหมือนเพื่อนซี้ที่คอยช่วยเราสู้กับเชื้อโรคช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น แถมยังช่วยรักษาสมดุลค่า พี เอช และความชุ่มชื้นให้ผิวเราอีกด้วย เรียกว่าเป็นกองทัพด่านหน้าของร่างกายเราเลยล่ะครับ
เพราะฉะนั้น keyword ที่สำคัญที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับ ดูแลผิวให้เหมือนกับระบบนิเวศ นี่เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะครับ มันหมายความว่าเราไม่ได้แค่ทาครีมลงไปเฉยๆ แต่เรากำลังดูแลบ้านของเหล่าจุลินทรีย์ดีๆ เหล่านี้อยู่ เพื่อให้สมดุลของเขาแข็งแรงที่สุดครับ
มีเรื่องหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นบทเรียนจากครีมขึ้นรา เคยเห็นไหมครับ กระปุกครีมที่เราเผลอเปิดทิ้งไว้แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ก็มีอะไรแปลกๆขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีเลยว่าโลกของจุลินทรีย์มันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความเข้าใจเรื่องจุลินทรีย์ถึงเป็นหัวใจสำคัญของความปลอดภัย ทั้งต่อผลิตภัณฑ์และที่สำคัญคือสุขภาพของคนไข้ครับ พอเราเข้าใจเรื่องระบบนิเวศบนผิวแล้ว ทีนี้มาดูกันที่ปัญหาที่เราเจอกันหน้างานบ่อยๆ ดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวหรือผื่นแผลต่างๆ เราจะมาดูกันว่า วิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องพวกนี้ไว้อย่างไร อย่างเรื่องสิวเนี่ย จริง ๆ มันเป็นเหมือนซีรีส์สี่ตอนจบเลยครับ เริ่มจากผิวเราผลิตน้ำมันออกมาเยอะเกินไป พอน้ำมันเยอะ มันก็ไปจับกับเซลล์ผิวเก่าๆ ที่ยังไม่ยอมหลุดไปไหน เกิดอะไรขึ้นครับ อุดตันสิครับ พออุดตันปุ๊บ ก็เข้าทางแบคทีเรียตัวดีเลย C. acnes โอ้โห ปาร์ตี้กันสนุกสนานเลยครับ แล้วร่างกายเราก็ต้องส่งทหารมาปราบ จนเกิดเป็นการอักเสบบวมแดงที่เราเรียกกันว่า สิวนั่นเองครับ และอีกคู่หนึ่งที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือ eczema กับ psoriasis มันต่างกันยังไงนะ คิดง่ายๆแบบนี้ครับ eczema เนี่ยเหมือนกับกำแพงบ้าน หรือเกราะป้องกันผิวของเรามันไม่แข็งแรง มีรอยรั่วทำให้อะไรนิดอะไรหน่อยก็เข้ามาทำร้ายได้ง่าย ส่วน psoriasis อันนี้เป็นเรื่องภายในบ้านครับ คือระบบรักษาความปลอดภัยหรือภูมิคุ้มกันของเรามันทำงานโอเวอร์เกินไป ขยันผิดที่ผิดเวลา เลยเร่งสร้างกำแพงใหม่เร็วเกินไปจนมันหนาเป็นปื้นขึ้นมานั่นเอง
โอเค เรารู้จักปัญหาแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งพระเอกกันบ้างดีกว่า วิทยาศาสตร์ของสกินแคร์ว่ามันจะมาช่วยเราจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับ
เวลาเราพูดถึงมอยเจอไรเซอร์ดีๆ สักตัวนะครับ มันไม่ใช่แค่ส่วนผสมเดียว แต่มันคือการทำงานเป็นทีมของ สาม ทหารเสือครับ ทหารคนแรกคือ Humectants คนนี้เป็นสายดูด คอยดูดความชุ่มชื้นจากอากาศเข้ามาเก็บไว้ที่ผิว คนที่ สอง Occlusives คนนี้เป็นสายปกป้อง สร้างเกราะขึ้นมาเลยครับ กันไม่ให้น้ำระเหยหนีไปไหน และคนสุดท้าย Emollients คนนี้เป็นสายซ่อมบำรุง คอยเติมช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวทำให้ผิวเราเรียบเนียน นุ่มขึ้น ต้องมีครบทั้ง สาม ตัวนี่แหละครับ ผิวถึงจะแข็งแรงและชุ่มชื้นจริง ๆ นอกเหนือจาก สาม ทหารเสือแล้ว เรายังมีทีมซูเปอร์ฮีโร่อีกนะครับ วิตามินซีกับวิตามิน E คู่หูต้านมลภาวะ เหมือนใส่เกราะให้ผิวเลย เรตินอยด์ฮีโร่สาย speed เร่งให้ผิวเก่าหลุดออกไป ผิวใหม่จะได้ขึ้นมาแทน เปปไทด์คนนี้เป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวของผิวเลยครับ คอยตะโกนบอกผิวว่า เฮ้ย สร้างคอลลาเจนเพิ่มหน่อยสิ แล้วก็ตัวแม่เรื่องความชุ่มชื่น กรดไฮยาลูโรนิก ที่อุ้มน้ำได้สุดยอดมาก ทำให้ผิวเราดูฟู ดูอิ่มน้ำขึ้นมาทันที
และยังมีฮีโร่ปิดทองหลังพระอีกคนนะครับ เรียกว่า surfactants หรือสารลดแรงตึงผิว นึกภาพตามนะครับ มันเป็นโมเลกุลที่มี สอง มือ มือหนึ่งเนี่ยชอบน้ำมันมากๆ ก็จะไปจับคราบสกปรกไว้ ส่วนอีกมือชอบน้ำ พอล้างน้ำออกปุ๊บ มันก็พาทั้งคราบสกปรกทั้งน้ำมัน หลุดออกไปกับน้ำเลย เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับพวกเรา เพราะมันคือหัวใจของการเลือก cleanser ที่อ่อนโยน ไม่ทำร้ายเกราะป้องกันผิวของคนไข้เลยครับ
เอาละครับ เราตะลุยโลกวิทยาศาสตร์กันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือการเอาความรู้ทั้งหมดนี้ ปรับไปใช้ที่ข้างเตียงคนไข้จริง ๆ เพื่อยกระดับการดูแลของเราให้ดียิ่งขึ้น
ถ้าจะให้สรุปเป็นหัวใจสำคัญ สาม ข้อที่อยากให้จำกลับไปใช้ได้เลยนะครับ ข้อแรกเลย เวลาซักประวัติคนไข้ ลองถามลึกลงไปอีกนิดเกี่ยวกับผิวของเขา มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญก็ได้นะครับ ข้อ สอง มองขวดครีมโลชั่นต่างๆ ให้เป็นเหมือนเครื่องมือทางการแพทย์ชิ้นหนึ่ง วิทยาศาสตร์ข้างในนั้นช่วยเราได้จริง ๆ และข้อสุดท้าย เรื่องการดูแลแผล อย่าลืมพลังของสกินแคร์นะครับ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม มันช่วยให้แผลหายดีขึ้น และคนไข้สบายตัวขึ้นได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เราอ้างอิงมาจากองค์ความรู้และงานวิจัยของดร Abdulkareem Iblasi ครับ ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นเหมือนเครื่องมือใหม่ๆ เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้ทุกท่านนำไปต่อยอดในการดูแลคนไข้ที่เรารัก ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ